อ่ะ อัสมา เอิมน่าจะเป็นเพราะความรู้ของ level K ของเรายังไม่แน่นเนาะ นะครับ ต้องปรับปรับโหมดนิดนึง L เนี่ย มันใช้ความรู้ของ level K เนี่ยมาเกือบร้อย เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใช้เยอะมากเนาะ อย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เอางี้ก่อนนะ ก็คือโจทย์ข้อเดียวเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ ส่วนที่ไม่ต้องเด้ง กับส่วนที่เด้งถูกไหม ถูกไหมครับ พอมันแบ่งเป็นสองส่วนเราก็ต้องดูว่าส่วนไหนเด้ง ส่วนไหนของกราฟเนี่ยมันเด้ง ส่วนไหนไม่เด้งถูกไหมครับ อ่ะเรามาวาดกราฟกัน มีสามจุดเนาะ เอ่อ ลบสอง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งเนาะ ใช่ไหมครับ กราฟเป็นยังไง กราฟเป็นอย่างนี้ถูกไหมครูครูเส้นปะไปก่อนนะครับ เพราะมันยังไม่ใช่กราฟจริงนะ ไม่วกละนะครับ ขึ้นไป โอเคนะ กราฟเป็นประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ส่วนที่ไม่เด้ง ส่วนที่ไม่เด้งเราจะ มันจะ เขาเรียกอะไร ท้ายที่สุดมันจะปกติเลยไม่ต้องเติมลบเข้าไปถูกไหม ส่วนที่ไม่เด้งมันคือ ก็คือส่วนที่มันอยู่ อยู่มากกว่าศูนย์อยู่แล้วเนาะ นะครับ ถ้าเราเพิ่มแกนไปอีกอันหนึ่ง อันนี้แกน y นี่แกน x นะครับ เห็นไหมไอ้ตรงนี้ศูนย์ถูกไหมครับ เหนือกว่าศูนย์เนี่ย ไม่ต้องเด้งเพราะมันอยู่ข้างบนดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ส่วนไหนที่อยู่ข้างบนอยู่แล้ว นะครับ หนูดูหนูตั้งสมการนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มากกว่าเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับ หนูเอาส่วนที่มันมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้วมาเขียนตรงนี้นะครับ ดังนั้นส่วนตรงไหนมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ไล่จากทางด้านขวานะ ตรงนี้ไหม ณ จุดตรงนี้มากกว่าเท่ากับศูนย์ไหม ใช่ มันเท่ากับศูนย์ก็เอา ถูกไหมครับ ส่วนนี้ด้วยไหม ด้วยนะครับ จุดตรงนี้เอา หนูไม่ได้คำนึงถึงจุดขาวจุดดำไง นะครับ เลยไม่รู้เหมือนกันนะ ครูไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ลองได้ไล่ดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเอา เพราะว่าหนูใส่เท่ากับไปนี่ ถูกไหม ถูกไหมครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งนะ นะครับ นี่คือช่วงไหน ช่วงนี้นะครับ อ่ะครูระบาย ก็คือช่วงนี้ถูกไหม กับช่วงนี้ โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยตอบอะไรครับ ตอบ เอ่อ x น้อยกว่า เท่ากับลบสองกับ x มากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม ต้องตอบแบบนี้ โอเคนะอ่ะดูอีกทีหนึ่งกราฟเป็นอย่างนี้ถูกไหม จำได้เปล่ากราฟเป็นไง ได้นะครับ โอเคนะกราฟเป็นแบบนี้นะครับเอาช่วงที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือช่วงที่มันอยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนนะครับ x เป็นอะไรก็ ก็คือส่วนที่ระบายถูกไหม โอเคนะครับ ผ่านนะ อ่ะ ต่อไป อีกช่วงหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลบให้หมดก่อนนะ อีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือ ช่วงที่มันเด้งเนาะช่วงนี้ช่วงที่มันเด้งนะครับ ช่วงนี้ เป็นยังไงนะครับ โอเค เอ่อ สิ่งที่มันเป็นก็คือปกติกราฟ กราฟเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมถูกไหม ศูนย์ เอ่อลบสองศูนย์ หนึ่งถูกไหมครับ แล้ว ส่วนที่น้อยกว่ามันจะเด้งถูกไหมครับแล้วส่วนที่น้อยกว่าคือตรงไหนล่ะ ก็คือตรงนี้ จุดขาวนะไม่เอานะถูกไหม นะครับ จุดขาวไม่เอานะครับจุดขาวคือจุดก็คือตรงตำแหน่งนี้ไม่เอานะ นะครับ อันนี้ ส่วนนี้นะต้องเด้งนะ แล้วก็ส่วนนี้นะครับต้องเด้งถูกไหม ถูกปะครับ อ่า ส่วนที่จะต้องเด้งนะครับก็คือลบสองถึงศูนย์ นะ ลบสอง ถึงศูนย์นะครับ x อยู่ระหว่างลบสองถึงศูนย์อีกช่วงหนึ่งคือช่วงนี้ ระบายก่อนอีกช่วงหนึ่งคือช่วงนี้นะครับช่วงนี้คืออะไร x มากกว่าศูนย์ โอเคไหม นะครับอ่ะลองมาดูต่อไปนะครับ มาดูของหนูนะ คือหนูอย่าพึ่งนะหนูยังดูตัวอย่างไม่เข้าใจเนี่ยอย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปทำนะครับไลน์มาหาครูก่อนไม่งั้นผิดนะครับเนี่ย หนูยังไม่เข้าใจแน่นอน เราก็ไปทำ เพราะถ้าเกิดเข้าใจตรงนี้นะมันมันเหมือนกันเลยอะ โอเค อ่ะทีนี้มาดู อ่ะ กราฟนะครับ สเต็ปแรกทำไงวาดกราฟปกติก่อนนะ กราฟปกติเป็นไง มีตัดแกนที่สองจุดก็คือศูนย์กับสองถูกไหม ตรงสองนะครับ ใช้เลเวล K เต็มๆเลยนะครับ กำลังสองก็คือเด้งเนาะ ก็คือมันโดนมันไปถึงแกนแล้วมันเด้งออกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ แล้วเราก็เอาส่วนที่มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนาะ ส่วนที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ หนูดูนะ ดูสัญลักษณ์หนูทำอ่ะ หนูใส่เท่ากับด้วยแสดงว่าตรงตรงนี้จุดดำนะ ตรงนี้จุดดำนะครับ โอเคนะ ดูดีนะ เสร็จปุ๊บมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์คือช่วงนี้ กับช่วงนี้ถูกไหม สองช่วงนะ นะครับ แต่หนูดูนะ มัน เอ่อ ดูนะมันสองช่วงจริงไหมนะครับ ทีนี้เราเรามาระบายใช่ไหมครับ นี่คือช่วงที่หนึ่ง ถูกไหมครับ x x ช่วงที่สองคือตรงนี้ เห็นไหมครับ แต่พอระบายแล้วมันเป็นกี่ช่วงครับ ช่วงเดียวยาวเลย ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ตอบยังไง ตรงเนี้ยเอามาตอบยังไงเอ่ย นะครับ ก็คือ x มากกว่าศูนย์ มากกว่าเท่ากับศูนย์ จบ จุดดำด้วยเห็นไหม จุดดำด้วย โอเคนะ <coughs> ดังนั้นข้อนี้เห็นไหมครูถึงระบายไว้ให้ไง ตอนที่ครูทำอ่ะครูถึงระบายไกลไว้ให้ไงว่าเป็นอย่างนี้เพื่อให้หนูดูว่า เฮ้ย ครูระบายทำไมวะ ทำไมครูถึงระบายอย่างนี้นะครับ และครูไม่มีช่องโหว่ด้วย ใช่ป่ะ ครูไม่มีช่องโหว่ในการระบายด้วย ดังนั้นมันจะเป็นสองช่วงไม่ได้เด็ดขาดนะครับ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ ไม่ต้องลบกราฟบนแล้วกัน เขียนอีกกราฟหนึ่งไปเลยละกัน เนาะ ศูนย์ สอง กราฟเป็นอย่างนี้ ส่วนที่เด้งคือส่วนที่น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ ก็คือส่วนนี้นั่นเอง ถูกปะนะครับ ซึ่งมันจะต้องเด้งเป็นอย่างนี้ เห็นไหมค่อยว่ากัน เขียนแบบไม่เด้งก่อน ดังนั้นตรงนี้ ตรงนี้นั่นเองนะ ตรงนี้จุดขาวนะครับ ถามเพราะอะไร เพราะหนูเขียนเองอะ จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยสลับกันยังได้ ถูกไหม จะสลับกันยังได้ แต่ว่ามันต้องเขียนให้ถูกนะครับ อ่ะ ตรงนี้จุดขาวนะครับ ดังนั้นช่วงที่เอาคืออะไร ช่วงนี้ ก็คือ x น้อยกว่า ศูนย์นะ โอเคไหมครับ อืม ต้องเป็นแบบนี้ นะ อีกข้อนึงลองทำเองดูนะครับ วาดกราฟปกติก่อน คือหนูต้อง ต้อง ต้องเข้าสู่โหมด level K อะ เต็มๆ จริงๆ level L มันก็ต่อยอดจาก level K ไม่เท่าไหร่ นะครับ ในช่วงต้นๆนะครับ โอเคนะครับ